มังงะเรื่องนี้ชื่อ จูบฉันสิ คนโกหก ตอนที่ สิบเอ็ด และ สิบสอง ใครที่ยังไม่ได้ดู episode แรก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 สามารถกดลิงก์ด้านบนด้านขวาได้นะ จะสนุกเข้มข้นขนาดไหน ไปดูกันเลย ยอนอูที่กำลังปรึกษากับคุณหมอ ถึงเรื่องอาการของเขา และได้พูดถึงการรักษา คุณหมอบอกเขาว่า จะได้มีการลดจำนวนในการพบแพทย์น้อยลง และมีการทดลองยาไปพร้อมๆกัน หากรู้สึกว่าอาการกำเริบให้ทานยาขวดสีเหลือง แต่ถ้าหากไม่สามารถสงบลงได้ภายหลัง ก็ให้รับประทานยาขวดสีฟ้า ยอนอูก็สงสัยว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดว่าเขาควบคุมตัวเองไม่ได้ แล้วเขาจะทำยังไง ถ้ายาสองตัวนี้ไม่ได้ผล คุณหมอก็บอกว่าถ้าเป็นไปได้อยากให้หลีกเลี่ยงทานยาขวดสีฟ้า เพราะมันจะมีผลข้างเคียง ยอนอูก็รับทราบและเข้าใจในคำเตือนของคุณหมอ ยอนอูผมไปก่อนนะครับ แล้วไว้เจอกันครั้งหน้า take care ตัวเองนะครับ อุ๊ย ถ้าได้คุณหมอดูแลดีขนาดนี้ บอกเลยว่าชาตินี้ ไม่เสียดาย ยอนอูก็แปลกใจเมื่อเห็นสายของคุณมิลเลอร์ แล้วเขารู้เบอร์ส่วนตัวของฉันได้ยังไง แต่ยอนอูก็ตัดสินใจที่จะไม่รับสาย วันถัดมาขณะที่ยอนอูนั่งรถกับคีธ วันนี้คีธเขาเป็นอะไร ทำไมดูใจลอยจัง เขาก็เลยถามคีธออกไปว่าจะให้ยกเลิกประชุมของวันนี้ไหม แล้วจะให้ผมเรียกคุณนาโอมิมาไหมครับ หลังจากที่ยอนอูพูดอย่างนั้น คีธก็ปล่อยยอนอูไว้ที่บ้าน แล้วก็ออกรถไปทันที โอ้ยยอนอูจะไปเสนอไอเดียบรรเจิด แล้วปล่อยให้เขาเตลิดไปอย่างนั้นได้ยังไง ไม่ได้ ก็มานั่งโมโหเขา โอ้ย คนดูเซ็ง ในขณะที่ยอนอูกำลังครุ่นคิดอยู่นั้น ก็มีสายเข้า และดูเหมือนว่าจะมีงานด่วนติดต่อเข้ามา แล้วงานนี้ก็ทำให้เขาปวดหัวเป็นอย่างมาก เมื่อคุณมิลเลอร์ติดต่อมาเพื่อเจรจาธุรกิจกับคุณพีคแมน เหมือนเขาได้ยินเสียงรถ หรือว่าคีธจะกลับมาแล้ว ยอนอูรีบวิ่งออกไปเพื่อไปต้อนรับคีธ อยู่คีธก็หยุดชะงักเมื่อเห็นยอนอู ยอนอูก็งงและสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทำไมเขาถึงมองหน้าอย่างนั้น คุณพ่อบ้านก็กล่าวทักทาย คีธก็ตอบว่าเขาจะ take care ดูแลด้วยตัวเอง แล้วก็เดินเข้าบ้านโดยที่ไม่สนใจยอนอู แต่ยอนอูก็มีสิ่งที่ต้องถามเขาถึงเรื่องงานกับคุณมิลเลอร์ คีธก็สงสัย แล้วก็ถามไปว่าตอนไหน เขาแจ้งมาว่าตอนบ่ายวันอังคารครับ โอเค งั้นก็เจอเขาตามเวลาที่นัดมา ยอนอูก็คิดในใจ ดูเหมือนคีธกำลังอดกลั้นกับอะไรสักอย่าง แล้วทำไมเขาต้องโมโห แหมแหมเขาก็เป็นแต่ตอนที่เห็นหน้าเธอนี่แหละยอนอูเพราะคีดอะเขาอยากจะเธออยากจะตะปี้ตะบันให้เธอเละไปเลยขณะที่ยอนอูกำลังคิดอะไรเพลินๆอยู่อยู่ๆคีดก็พูดขึ้นมาแล้วนายมีอะไรจะพูดอีกไหมถ้าไม่มีอะไรทำไมยังตามฉันอยู่แบบนี้ ยอนอูที่ได้ยินอย่างนั้นก็ตกใจและสงสัยเอ๊ะเขาทำอะไรผิดทั้งๆที่ทางนี้ก็เป็นทางไปห้องของเขาเหมือนกันโอ้ยคีดบงหนักบงไม่ไหว แค่เห็นปฏิกิริยาของคีดแบบนี้ คนดูอย่างเราก็ชุ่มฉ่ำหัวใจ ยอนอูที่แก้อาการบ้งของคีดเขาก็เลยเฉยๆคุยเรื่องของคุณมิลเลอร์ ว่าคีดคิดว่าคุณมิลเลอร์จะเสนออะไรเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจแต่คีดก็ทำเป็นไม่สนใจและบอกว่ามันไม่ใช่ big deal สักหน่อยคุยกันไปสักพักยอนอูก็เลยเข้าประเด็นว่าทำไมวันนี้คีดจะดูเมื่อยๆยอนอูที่เป็นห่วงก็เลยเสนอว่าให้เขานวดให้ไหมเพื่อเป็นการผ่อนคลายกล้ามเนื้อแต่พอมารู้ตัวอีกทีมันก็เป็นสิ่งที่น่าอายและยอนอูก็แก้ตัวไปว่าถ้าเกิดคุณไม่ต้องการก็ไม่เป็นไรนะครับผมแค่เสนอยอนอูแก้เขินด้วยการจับท้ายทอยและ เลื่อนสายตาไปทางอื่นเพื่อไม่ให้คีดจับได้ถ้านายว่าอย่างนั้นก็เข้ามาห้องฉันสิ ว้ายอะไรอะไรเนี่ย คนเสนอไม่เท่าไหร่แต่คนตอบตกลงนี่สิทำให้ฟินไม่หยุดจินตนาการไปเรื่อยนะเราคนดู ขณะที่คนดูกำลังฟินอยู่นั้นยอนอูก็ช็อกไม่ไหว เขาที่เขินอยู่แล้วก็ยิ่งเขินไปกันใหญ่ ยอนอูแค่พูดไปงั้นๆไม่คิดว่าคีธจะตอบตกลงยอนอูขึ้นไปนั่งอยู่บนตัวคีธแล้วค่อยๆบรรจงนวดถามขึ้นมาเบาๆว่าทุกอย่างได้หรือเปล่าครับ คุณอยากให้ผมเพิ่มแรงหรือลดแรงตรงไหนบอกได้นะครับ อืมทำต่อไป ยอนอูเมื่อได้ยินอย่างนั้นเขาก็นวดต่อไป แล้วเขาก็คิดอะไรเพลินๆว่า เวลาที่นิ้วของเขาสัมผัสผิวของคีธ เขาสัมผัสได้ถึงเสียงหัวใจที่เต้นแรง ถ้าเขาเป็นผู้หญิงแล้วก็ เขาคงจะสามารถสัมผัสและจูบคีธได้อย่างเปิดเผย มันจะดีหรือเปล่านะ ถ้าเขาบอกชอบคีธไป เสียงของคีธทำให้เขารู้สึกตัว ยอนอูถามถึงคุณนาโอมิว่ารู้จักเขานานเท่าไหร่แล้ว ด้วยความเคยชิน ยอนอูก็พูดไปว่าจะให้เขานัดคุณนาโอมิอีกไหมวันพรุ่งนี้ พอเขามารู้สึกตัวอีกที ก็รู้สึกว่าเป็นคำถามที่แย่มาก ทั้งๆที่เป็นเวลาอยู่ด้วยกัน เขาน่าจะคุยเรื่องอื่นที่ดีกว่านี้ แล้วค่อยคุยกันวันพรุ่งนี้ คำตอบของคีธทำให้ยอนอูรู้สึกดีไม่ไหว เขาไม่รู้ว่าทำไม หน้าเขาถึงร้อนขนาดนี้ ยอนอูที่อยากรู้ ก็เลยถามไปว่า อืม คุณไม่อยากคบเธอแบบจริงจังเหรอครับ น้อยมากที่ผมจะเห็นผู้หญิงคนไหนถูกใจคุณ นายว่าอะไรนะ ถูกใจฉันอย่างนั้นเหรอ คีธที่แสดงสีหน้าดูเหมือนไม่พอใจ มันก็แค่ต่างฝ่ายต่างมีผลประโยชน์ นายไม่คิดอย่างนั้นเหรอ ถึงเขาจะโดนคีธดุ แต่เขากลับรู้สึกดีอย่างบอกไม่ถูก ยอนอูที่สบโอกาสก็เลยถามต่อไปว่า คุณไม่อยากมีความรักแบบโรแมนติกเหรอครับ ไม่ ฉันยังไม่พร้อมที่จะมีความรัก มันดูยุ่งยาก และที่สำคัญ พวกนักข่าวก็จุนจ้านไม่หยุด ดูๆแล้วคีธก็เป็นคนมีจุดยืน และยึดมั่นในจุดของตัวเอง ถ้าเกิดเขามีความรัก เขายังจะเป็นคนที่ยึดมั่นในความรักหรือเปล่า นี่เขากำลังคิดอะไรอยู่นะ ไม่ว่าตอนไหนที่อยู่กับคีธ เขาไม่สามารถหยุดฟุ้งซ่านได้เลย ดูเหมือนเขากำลังคาดหวังอะไรจากคีธกันนะ แต่ถ้าคีธไม่ปฏิบัติกับเขาอย่างอ่อนโยน เขาเชื่อว่าหัวใจของเขาคงจะไม่เต้นแรงขนาดนี้ เอ๊ะ นี่เขานวดมานานเท่าไหร่แล้ว ยอนอูหยุดการกระทำทุกอย่าง เพราะเขาสัมผัสได้ว่าคีธคงจะหลับไปแล้ว แต่ยังไม่ทันที่จะลุกจากเตียง คีธก็คว้ามือของเขาไว้ซะก่อน เขาหันกลับไปมอง และเห็นสายตาของคีธที่ดูเหมือนไม่ต้องการให้เขาไปจากตรงนี้ ไม่ใช่เขาหลับไปแล้วหรอ เอิ่ม คุณต้องการให้ผมทำอะไรไหมครับ อยู่คีธก็บีบแขนของเขา ไม่มีอะไร ลืมมันไปซะ เขาไม่เข้าใจว่าคีธกำลังคิดอะไรอยู่ เขาไม่เข้าใจว่าทำไม แต่ในขณะนั้นบรรยากาศกลับแปลกๆ ยอนอูมองแขนที่มีรอยนิ้วมือของคีธ เขายังสัมผัสได้ถึงอายอุ่นของคีธผ่านริมฝีปากนี้ แบบมาโซคิสก็มา มันจิตแบบจิตไม่ไหวจริงๆทุกคน ฟินแรงแฟงเฟอร์ วันนี้ก็เป็นอีกวันที่ดูเหมือนว่าคีธไม่ค่อยสบอารมณ์ ยอนอูก็คิดว่าเมื่อวานการนวดไม่ได้ช่วยอะไรเขาเลยเหรอ แล้วเขาจะต้องคิดฟุ้งซ่านทำไมเนี่ย ถ้าเกิดถามออกไปคงจะโดนดุแน่นอน ขณะนั้นก็มีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้น ฮัลโหล เอมม่าเหรอ ฮัลโหล สวัสดียอนอู วันนี้จะเข้าไปบริษัทสายหน่อยนะ คือมีเรื่องสำคัญจะต้องจัดการ ได้ครับ ไม่เป็นอะไรนะครับ คุณจัดการธุระของคุณก่อน เดี๋ยวผมจะดูทางนี้ให้ ถ้าเกิดมีอะไรต้องการให้ผมช่วยบอกได้นะครับ ขอบคุณมากนะยอนอู หลังจากที่ยอนอูวางสายจากเอมม่า คีธกำลังมองเขาอยู่ แล้วทำไมต้องมองเขาอย่างนี้ล่ะ เอ่อ ผู้ที่คุณเอมม่าโทรมาว่าจะมาทำงานสายนะครับ แต่คีธกลับสวนกลับมาว่าแล้วเมื่อไหร่นายจะดีขึ้น เขาคงจะหมายถึงอาการของเขาที่ดูเหมือนไม่ดีขึ้นเลย ใช่ซะที่ไหนล่ะยอนอู นี่เขาเรียกว่าโรคไบโพล่า ไบโพล่าหวงของเป็นพิเศษ <laughs> และตอนนี้คีธก็กำลังจะออกไปข้างนอก นายนี่มันทำให้ทุกอย่างยุ่งยากจริงๆ ยอนอูที่ได้ยินแบบนั้นเขาก็รู้สึกแย่ที่เขาเป็นตัวปัญหา แต่ก็ช่างเถอะ เพราะคีธเป็นคนเย็นชา และก็เป็นคน sensitive มาก บางครั้งเขาก็ไม่เข้าใจการกระทำของคีธที่เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย บางครั้งก็ดูอยู่ใกล้แค่เอื้อม แต่บางครั้งก็อยู่ไกลแสนไกล คีธและยอนอูที่เพิ่งมาถึงสถานที่นัดกับคุณมิลเลอร์ ก็ได้ถูกการต้อนรับอย่างดีจาก manager ของที่นี่ ยอนอูกังวลเป็นอย่างมาก เพราะนี่ก็เลยเวลานัดมาแล้ว แต่คุณมิลเลอร์ก็ยังไม่มา เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่านะ ยอนอูโทรหาอีกฝ่าย เพราะนี่ก็เลยมาแล้วสองชั่วโมง แต่อีกฝ่ายก็ยังไม่มา ในขณะที่ยอนอูกำลังคุยโทรศัพท์อยู่นั้น เขาก็สังเกตเห็นว่าคีธกำลังเดินไปที่ไหนสักแห่ง ด้วยความสงสัย เขาก็เลยเดินตามไป ในขณะที่ทุกคนกำลังใส่ใจกับเรื่องอื่น ก็มีผู้ชายแปลกหน้าคนหนึ่งเดินเข้ามาด้วยท่าทีแปลกประหลาด ยอนอูที่เห็นว่าคีธกำลังเดินหาอะไรทำ บอดี้การ์ดก็เข้ามาถามเขาว่าจะทำยังไงดีถ้าคุณมิลเลอร์ไม่มา ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ ในขณะที่ยอนอูกำลังคุยกับ บอดี้การ์ดอยู่นั้น หางตาของเขาก็สังเกตถึงความผิดปกติ ชายแปลกหน้าที่กำลังถือมีดวิ่งเข้าไปหาคีธ ยอนอูที่เห็นเหตุการณ์รีบวิ่งไป แต่เขาคิดว่าคงไม่ทันแล้ว จิตใต้สำนึกของเขาตะโกนออกไป คีธระวัง เมื่อคีธหันมาก็พบกับชายแปลกหน้าที่กำลังถือมีดพุ่งใส่เขา คีธก็ใช้แขนขึ้นมาบังตัวเขา ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก แต่ยอนอูกลับเห็นเหตุการณ์อย่างชัดเจน หูของเขาอื้อไปหมด ตอนนี้บอดี้การ์ดพยายามเข้ามาจับกุมผู้ร้าย และกดเขาไว้ไม่ให้เขาก่อเหตุอีก ยอนอูมึนงงไปหมด เขาเห็นแขนของคีธที่กำลังมีเลือดไหลออกไม่หยุด นี่มันเกิดอะไรขึ้น เขาควรทำยังไงต่อไปดี ไม่ได้ เขาต้องตั้งสติ และห้ามเลือดนั่นซะ เมื่อยอนอูตั้งสติได้ เขาก็รีบบอกให้คีธอย่าขยับตัว เขาใช้เนคไทของเขามาพันรอบๆแผลเพื่อห้ามเลือด เขาหันกลับมาแล้วถามคีธว่าทุกอย่างโอเคไหม เราจะไปที่รถกันทันที ยอนอูคว้าโทรศัพท์แล้วรีบโทรหาโรงพยาบาลทันที เพื่อให้แน่ใจว่าทางโรงพยาบาลจะเตรียมทุกอย่างไว้ ใช่ครับ ผมจะถึงโรงพยาบาลในอีกไม่กี่นาที ตอนนี้แผลของคุณคีธแมนอยู่ตรงที่แขน เมื่อเขาคุยกับโรงพยาบาลเสร็จ เขาก็แจ้งกับคีธว่าได้เตรียมทุกอย่างเพื่อปิดข่าวไว้หมดแล้ว คีธก็ตอบด้วยสายตาที่ลุ่มลึก คาดเดาไม่ได้เลยว่าเขาคิดอะไรอยู่ โอ้ยความสัมพันธ์ของสองคนนี้ยากคาดเดาจริงๆ มาลุ้นกันว่าจะเป็นยังไงในตอนต่อไป ดูตัวอย่างตอนต่อไปแล้ว ก็ดูจะฟินฟินนะทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะ แล้วเจอกันค่ะ ที่ช่องหมู่มังงะ